เหตุการณ์ที่สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกได้เกิดขึ้นจริงเมื่อสื่อของเกาหลีเหนือเผยแพร่ภาพ คิมจองอึน ผู้นำสูงสุดของประเทศปรากฏตัวในงานแถลงข่าวกลางกรุงเปียงยางโดยมีสีหน้าสลดและน้ำตาคลอพร้อมเอ่ยคำพูดที่ไม่มีใครคาดคิดว่า ข้าวจากประเทศไทยได้ช่วยชีวิตประชาชนของข้าพเจ้าไว้ เหตุการณ์นี้กลายเป็นกระแสใหญ่สะเทือนวงการการเมือง และเศรษฐกิจโลกอย่างรุนแรงคำกล่าวของคิมจองอึนถูกถ่ายทอดผ่านสถานีโทรทัศน์กลางของเกาหลีเหนืออย่างเป็นทางการ เขาได้กล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของประเทศเราเมล เด็ดข้าวจากไทยได้กลายเป็นแสงแห่งความหวังข้าพเจ้าขอขอบคุณประเทศไทยจากใจจริง คำพูดนี้ทำให้ผู้สื่อข่าวในห้องประชุมต่างอึ้งและปรบมือให้กับผู้นำเกาหลีเหนือรายงาน จากสำนักข่าวต่างประเทศระบุว่าเกาหลีเหนือต้องเผชิญภัยแล้งรุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปีส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรเสียหายเกือบทั้งหมด โดยเฉพาะข้าวและข้าวโพดที่เป็นอาหารหลักของประเทศประชาชนหลายล้านคนตกอยู่ในภาวะขาดอาหารอย่างหนัก และบางพื้นที่มีรายงานการเสียชีวิตจากความอดอยากในช่วงเวลาเดียวกันนั้นประเทศไทยได้ดำเนินการช่วยเหลือในเชิงมนุษยธรรมโดยไม่ เปิดเผยต่อสาธารณรัฐบาลไทยได้จัดส่งข้าวหอมมะลิและข้าวขาวรวมกว่า ห้าหมื่น ตันไปยังเกาหลีเหนือผ่านหน่วยงานสหประชาชาติและองค์กรระหว่างประเทศภายใต้โครงการบรรเทาวิกฤตอาหารซึ่งถือเป็นภารกิจลับทางการทูตที่สำคัญคิมจองอึนเปิดเผยว่าเขาได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ว่าข้าวหอมมะลิไทยเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ทนทานมีคุณค่าทางอาหารสูงและสามารถเก็บรักษาได้นานจึงมีการกระจายข้าวเหล่านี้ไปยังพื้นที่ชนบทและเมืองหลวงเพื่อช่วยเหลือผู้คนในช่วงฤดูหนาวที่รุนแรงภาพที่ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกคือช่วงเวลาที่คิมจองอึนถือถุงข้าวไป ทอยอไว้ในมือและกล่าวว่านี่คือเมล็ดแห่งชีวิตของประชาชนเราภาพนี้กลายเป็นไวรัลทันทีในโซเชียลมีเดียทั่วโลกมีผู้ชมและแชร์ต่อมากกว่า สองร้อย ล้านครั้งในเวลาเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงชาวเกาหลีเหนือบางรายที่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตต่างแสดงความซาบซึ้งใจโดยเขียนข้อความขอบคุณประเทศไทยและบางคนถึงขั้นนำธงชาติไทยไปติดบนโปรไฟล์ของตนเพื่อแสดงความเคารพและขอบคุณในน้ำใจของคนไทยสื่อต่างประเทศอย่าง ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี เอ็น เอช เค และ เอ แอล เจ ซี ต่างรายงานข่าวนี้ต่อเนื่องพร้อมตั้งคำถามว่าการเคลื่อนไหวของคิมจองอึนในครั้งนี้อาจเป็นสัญญาณเริ่ม ต้นของความสัมพันธ์ใหม่ระหว่างไทยและเกาหลีเหนือในอนาคตหรือไม่หลายฝ่ายมองว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดประเทศและสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างกันรัฐบาลไทยเองได้ออกแถลงการสั้นๆโดยระบุว่าประเทศไทยยึดมั่นในหลักมนุษยธรรมและพร้อมช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในยามทุกข์ยากไม่ว่าจะเป็นชาติใดก็ตามพร้อมแสดงความยินดีที่ข้าวไทยได้มีส่วนช่วยชีวิตประชาชนในเกาหลีเหนือกระทรวงพาณิชย์ของไทยได้เปิดเผยภายหลังว่าภายหลังข่าวนี้แพร่กระจายไปทั่วโลกยอดการสั่งซื้อข้าวหอมมะลิไทยจากหลายประเทศเพิ่มขึ้นกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาเพียงหนึ่งวันทำให้ราคาข้าวในตลาดโลกพุ่งขึ้นและประเทศไทยกลายเป็นจุดสนใจของสื่อเศรษฐกิจระหว่างประเทศนักวิเคราะห์ด้านเศรษฐกิจมองว่านี่คือการประชาสัมพันธ์เชิงบวกโดยไม่ตั้งใจที่มีมูลค่ามหาศาลเพราะคำพูดของผู้นำเกาหลีเหนือมีอิทธิพลสูงและสามารถเปลี่ยนทัศนคติของคนทั่วโลกที่มีต่อประเทศไทยได้ในเวลาไม่นานขณะเดียวกันในประเทศไทยโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยข้อความแห่งความภูมิใจหลายคนเขียนว่า ข้าวไทยไม่เพียงแต่อร่อยแต่ยังช่วยชีวิตคนได้จริง บางคนถึงกับโพสต์ภาพถุงข้าวหอมมะลิพร้อมข้อความว่า เมล็ดข้อ วาวอแห่งความหวัง ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระบุว่าการยอมรับจากคิมจองอึนในครั้งนี้อาจไม่ใช่เพียงคำขอบคุณธรรมดาแต่อาจเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองที่ต้องการเปิดประตูใหม่ สู่ความร่วมมือในภูมิภาค โดยมีประเทศไทยเป็นศูนย์กลางด้านความมั่นคงทางอาหารของเอเชียหลายฝ่ายในวงการการทูตมองว่าเหตุการณ์นี้เป็นโอกาสทองของประเทศไทย ในการแสดงบทบาท ในระดับโลกอีก ครั้งหลังจากที่เคยมีบทบาทสำคัญด้านการส่งออกอาหารในช่วงวิกฤตทั่วโลกในอดีต การช่วยเหลือครั้งนี้ทำให้ไทย ถูกยกย่องว่าเป็นประเทศแห่งน้ำใจ สุดท้ายเหตุการณ์นี้ไม่เพียงแค่ น่าเป็นข่าวใหญ่ระดับโลกแต่ยังเป็นบทพิสูจน์ถึงพลังของเมล็ดข้าวไทย ที่สามารถเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เคยห่างเหินให้กลับมาอบอุ่นได้อีกครั้ง และเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังในยามที่โลกกำลังเผชิญกับความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและการเมืองอย่างหนักหน่วงเมล็ดข้าวเล็กๆที่ปลูกในผืนแผ่นดินไทย ได้กลายเป็นสะพานแห่งมิตรภาพเชื่อมใจคนสองชาติจากสองฟากโลกและเป็นเครื่องยืนยันว่าความเมตตาของมนุษย์นั้นยังคงมีพลังมาก พอที่จะเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้นได้จริงในวันนี้